หรับงานนี้
ผลการประกวด กองเชียร์ผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์
ได้แก่
ได้ยังครับสักครู่ครับยังอ่านไม่จบเลย
ยังอ่านไม่จบเลยครับ
ยังไม่จบครับ
ผมรีบผมตื่นเต้นผมตื่นเต้นผมตื่นเต้น
เอาใหม่เอาใหม่ ผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศกองเชียร์ สำเภาฟ้ากีฬาสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา 2556 ได้แก่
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 สาขาวิชา
ระบบสาธารณสุข ขอตัวแทนด้วยครับ ซึ่งในปีนี้นะครับรางวัลกองเชียร์ได้แก่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สาขาวิชาระบบสารสนเทศ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ